คนแรกเลยนะฮะตื่นเต้นเล็กน้อยครับก่อนอื่นเลยขอกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอ่อท่านผู้มีเกียรติทุกคนพี่ๆน้องๆนะครับ ผมนายภูวิทย์ หากุลธนพัฒน์วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายเสนอนะครับ ของการโต้วาทีในญัตติที่ว่า การอ่านหนังสือดีกว่าติดเกมนะครับเอออย่าเพิ่งรู้สึกเบื่อเกี่ยวกับหนังสือนะครับ เพราะว่าหนังสือเนี่ยมีหลายชนิดนะครับ สามารถให้ได้มากกว่าความรู้ที่ผู้เขียนเนี่ยจดบันทึกผ่านหนังสือไว้ มันอาจบอกถึงประวัติศาสตร์ ให้ประสบการณ์ สร้างความบันเทิง สอนคติเตือนใจ และเมื่อผู้อ่านมีความซาบซึ้งและเข้าใจในสิ่งที่ผู้เขียนต้องการสื่อออกมาผ่านหนังสือ ก็อาจนำสิ่งที่ได้นั้นเนี่ยออกมาต่อยอดจุดประกายความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ แสดงให้เห็นว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆ คนที่อ่านหนังสือไม่เคยมีอะไรสูญเปล่านะครับ ตรงกันข้ามกับเกม เป็นจริงอยู่ที่เกมสามารถสร้างความสนุกสนานผ่อนคลายให้แก่ผู้เล่นได้ แต่หากผู้เล่นแบ่งแยกเวลาไม่ถูกนะครับ จนกลายเป็นคนติดเกมแล้วเนี่ย มันจะเกิดผลเสียร้ายต่างๆ มากมายนะครับ เอ่อทุกท่านอาจจะมองว่าการอ่านหนังสือเป็นเรื่องน่าเบื่อ อ่านแล้วเครียด แต่การติดเกมเนี่ย ก็สามารถทำให้เครียดได้นะครับ เหมือนกับบางคนเล่นเกมเป็นเวลานานนะครับ จนเกิดอาการหลอนจนเสียสติไปเลยก็มี เช่นข่าวเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกา นะฮะมีมือปืนบุกเข้าโรงเรียนและใช้อาวุธสงครามนะครับ สาดกระสุนใส่ ผู้คนบริเวณนั้นนะครับ และยิงตัวตายตามสืบสวนพบว่า มือปืนเนี่ยคือเด็กนักเรียนนะครับ ที่อยู่ในโรงเรียนนั้นก่อนหน้านั้นมีอาการติดเกมนะครับ ไม่เป็นอันกินอันนอนนะครับ เป็นเกมชนิดที่ผู้ร้ายเนี่ยไปยิงตำรวจนะครับ จนเกิดอาการหลอนเสียสติ เห็นไหมครับว่าการเล่นเกมจน เป็นคนติดเกมเนี่ยมีผลเสียแล้วเป็นเรื่องที่น่าเครียดมากเลยนะครับ มากกว่าหนังสือเสียอีก คงไม่มีใครในที่นี้อ่านหนังสือแล้วเครียดจนแบบว่าพกหนังสือมาโรงเรียนแล้วเฮ้ยยิงแม่งเลยอย่างนี้ไม่มีนะฮะ คงไม่ถึงเครียดขนาดนั้น แต่นะฮะก็ยังมีข่าวในสังคมไทยเองก็มีเรื่องการทะเลาะวิวาทนะฮะ ในร้านเกม ถ้าข่าวอีกไม่ไม่ไม่นานมานี้ไม่กี่วันนะครับ ก็จะมีข่าวว่ามีการเสียชีวิตของเด็กวัยรุ่น ซึ่งเกิดจากการหยอกล้อในการเล่นเกมนะครับ จนเกิดอารมณ์โมโห และมีเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับ โดยฆาตกรเนี่ยมีอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะฮะ ยี่สิบ ปีเท่านั้น มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ การติดเกมเนี่ยส่งผลเสียต่อ สภาพสังคมอย่างมากอย่างอย่างมากเลยนะครับ ในตอนนี้ สุดท้ายนะฮะผมขอยืนยันนะฮะ นอนยันเลยครับ ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยดีกว่าติดเกมแน่นอน เพราะหนังสือไม่เคยทำร้ายใครนะครับ มีแต่ให้สิ่งดีๆแก่ผู้อ่านนะครับ ขอบคุณมากครับ